ชัดเจนแล้วนะคะ ยืนยันจากกรมบัญชีกลาง และกระทรวงการคลังค่ะ ผู้ถือบัตรคนจนเตรียมรับเงินเยียวยา 4 กรกฎาคมนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะที่มีข่าวออกมาว่ารัฐบาลจะจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ที่มีบัตรคนจนนะคะ ซึ่งจะเป็นการจ่ายเงิน 3,000 บาท ให้กับกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และไม่เคยได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาจากโครงการใดๆนะคะ ซึ่งก็ได้มีการผ่านมติคณะรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และที่ผ่านมากระทรวงการคลังก็อยู่ระหว่างการเร่งดำเนินการ เพื่อให้จ่ายเงินให้ได้เร็วที่สุดค่ะ โดยก่อนหน้านี้ก็ลุ้นกันนะคะว่าจะจ่ายทันในเดือนมิถุนายนหรือไม่ หากจ่ายทันเดือนมิถุนายนก็จะได้รับ 2,000 และเดือนกรกฎาคมอีก 1,000 ค่ะ แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถที่จะจ่ายเงินทันเดือนมิถุนายนนะคะ ก็เลยยกยอดรวมทั้งสิ้น 3,000 บาทจ่ายงวดเดียวในเดือนกรกฎาคมนี้ ก่อนหน้านี้นะคะเมื่อวานวันพุธที่ 1 กรกฎาคมก็มีกระแสข่าวออกมาแล้วนะคะว่าจะมีการโอนเงินเยียวยาในช่วงวันที่ 4 ถึง 9 กรกฎาคมนี้ค่ะ ซึ่งนั่นก็เป็นข่าวจริงนะคะ แต่วันนี้ค่ะล่าสุดนะคะ ได้รับการยืนยันจากกรมบัญชีกลางและกระทรวงการคลังค่ะ ว่าจะมีการจ่ายเงินแน่นอนในวันที่ 4 กรกฎาคมนี้ค่ะ โดยกรมบัญชีกลางได้เตรียมจ่ายเงินให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 1.14 ล้านคนที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือจากโครงการใดๆของภาครัฐ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยโอนเงินเข้ากระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ e-money จำนวน 3,000 บาท จ่ายครั้งเดียวในวันที่ 4 กรกฎาคมนี้ค่ะนางสาววิลาวัณย์ พญาน้อย รองอธิบดีกรมบัญชีกลาง ในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลาง เปิดเผยว่า ตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ ที่อนุมัติให้กระทรวงการคลังช่วยเหลือเยียวยา และชดเชยให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือจากโครงการใดๆของภาครัฐนะคะ ซึ่งสำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้ตรวจสอบแล้วพบว่าผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์จำนวนทั้งสิ้น 1.14 ล้านคน โดยผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยา เดือนละ 1,000 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือน จากเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม 63 รวมเป็นเงินจำนวน 3,000 บาทต่อคนค่ะ สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนที่ได้รับสิทธิ์นะคะ จะต้องไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ของสำนักงานประกันสังคม และไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานของรัฐ อีกทั้งยังไม่เคยได้รับเงินช่วยเหลือจากโครงการใดๆ ได้แก่โครงการเราไม่ทิ้งกัน โครงการช่วยเหลือเกษตรกร และโครงการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางเด็กผู้พิการผู้สูงอายุนะคะ จะต้องไม่ได้รับสิทธิ์เหล่านี้ค่ะ โดยกรมบัญชีกลางได้ดำเนินการเบิกเงินแทนสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง เพื่อจ่ายให้แก่ผู้มีสิทธิ์ โดยโอนเงินเข้ากระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์นะคะ หรือว่าเรียกง่ายๆว่าโอนเข้าบัตรคนจนนั่นเองค่ะ โดยสามารถที่จะไปกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะจำนวน 3,000 บาทจ่ายเพียงครั้งเดียวในวันที่ 4 กรกฎาคมนี้ ทั้งนี้นะคะ หากพี่น้องสงสัยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center กรมบัญชีกลางค่ะ โทร 02-270-6400 ในวันและเวลาราชการค่ะ นี่เป็นข้อความจากโฆษกกรมบัญชีกลางนะคะ ที่ได้แจ้งข่าวสารเอาไว้ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่มีบัตรคนจนและยังไม่เคยได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาจากโครงการใดๆด้วยนะคะ รอรับเงินในวันที่ 4 กรกฎาคมนี้ได้เลยค่ะ ส่วนผู้ที่อยู่ในเงื่อนไขของกลุ่มเปราะบางนะคะ ก็คือผู้สูงอายุเด็กและก็ผู้พิการ บางท่านมีบัตรคนจนด้วยก็สงสัยว่าจะได้รับเงินทั้ง2สิทธิ์หรือไม่ ยืนยันนะคะ ได้เพียงสิทธิ์เดียวเท่านั้น ก็เข้าเพียงช่องทางเดียวเท่านั้นค่ะ 3,000 เดียวเท่านั้นนะคะ ส่วนกลุ่มเปราะบางนะคะ ก็มีข่าวกำหนดวันออกมาคร่าวๆแล้วนะคะ ว่าจะมีการจ่ายเงินภายในวันที่ 20 กรกฎาคมนี้ค่ะ โดยนายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ได้โพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวแล้ว ว่าจะมีการจ่ายเงินให้แก่กลุ่มเปราะบางรวม 3,000 บาท รวดเดียวในเดือนกรกฎาคม โดยโอนเงินเข้าบัญชีเดิมที่เคยรับเงินอุดหนุนหรือเบี้ยยังชีพอยู่แล้วนะคะ ภายในวันที่ 20 กรกฎาคมนี้ค่ะ อาจจะเป็นวันใดๆก็ได้นะคะ ต้องลุ้นอีกทีว่าจะเข้าวันไหน แต่ไม่เกิน 20 กรกฎาคมค่ะ นี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าเรื่องเงินเยียวยานะคะ ทั้งสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และกลุ่มเปราะบางทุกท่านด้วยค่ะ